สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มระบาดหนักขึ้นในวงการนะครับ โคเวอร์ ในส่วนของผลงานเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ พี่น้องครับ <coughs> ก็หลังจากที่ปล่อยเพลงมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด เนาะนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด โอ้ยเสียงไหม <coughs> หวานบอดโจห้องหลายนะครับ <laughs> ปล่อยเพลงมาจากตั้งแต่วันที่ สิบแปด ครับ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ณ ตอนนี้ยอดวิวกะ เอาง่ายๆ บอกเขาบอกจำนวนเต็มๆเลยเนาะ ทะยานสู่ สิบ ล้านวิวนะครับ ทะยานสู่ สิบ ล้านวิว จัดให้ได้ก่อนวันที่ สิบห้านี่เป็นไดเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เออ ปั่นกันไป ดันกันไปนะครับ ยังหลังจากปล่อยเพลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ติดอันดับ หนึ่ง ในมาแรง YouTube Thailand ในหมวดทั่วไป แล้วก็ หนึ่ง เพลงมาแรงในหมวดเพลงภายใน ห้า ชั่วโมงนะครับ ของ YouTube Thailand นะครับ เริ่มระบาดยังวะติ โคเวอร์ฮะ เริ่มมีศิลปินนะครับ ศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำหลายคนหลายท่านนะครับ นำไปโคเวอร์ นี่สำหรับผู้ใดจะโคเวอร์ครับ ทักไปถามบอโจนะครับ เพราะว่าจะเป็นแล้วก็จะให้เศร้ามากนะครับ สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ปกตินะครับ เป็นพี่น้องกันฮักแพงเบิ่งแยงกันนะว่าเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนกันนะครับ ใจกว้างให้ก็มหาสมุทร <laughs> พ่อใหญ่โจบอโจเฮานะครับ <coughs> และพี่น้องครับ และล่าสุดก็คือมื้อนี้ครับ อาริสาครับ อาริสาเตยเสด็จครับ ก็ได้ปล่อยโคเวอร์เวอร์ชั่นเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่นั่นก็คือช่อง สอง ล้านกว่านี่แหละครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งเราไปนะครับ เอ็ม วี นะครับ ภาพสวยงามนะนะครับ เสียงผมจะเว้าถึง ผมเว้าถึงภาพรวมเด้ ไม่ได้หมายความแค่เฉพาะว่าอาอาริสาเท่านั้น หมายความไปถึงทุกๆคนที่ร้องเพลงที่โคเวอร์หรือว่านำไปร้องไปเล่นบนรถแห่หรือตามวงต่างๆนะครับ เสียงของแต่ละคนครับจะมีเอกลักษณ์จะมีลายเซ็นที่เป็นของตัวเองโดยเฉพาะโดยเจาะจง นะครับ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเรานะครับ คือกันล่ะกับว่า ผมเคยเว้าไว้เนาะ เว้าก็จะว่าเวอร์ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย แค่ได้ยินเสียงเว้าเสียงหัวเราะเสียงหายใจมาไกลไกลเราก็จำได้ อันนี้คือมันเป็นคำเว้าที่ออกมาจากเขาเอิ้นว่า ความรู้สึกเรา เพราะว่าเราก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ หลายท่านนี่ก็ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนมกราเลย ตอนนี้ใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วครับ อีกเวลาเดือนหน้าเนี่ยก็ครบแล้วหนึ่งปี ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเสื้อนะ เป็นกรณีพิเศษ อืม เดี๋ยวค่อยเว้ากันในคลิปใหม่ในเรื่องใหม่นะครับ คือมันจะเป็นลายเซ็นของแต่ละบุคคลนะครับ ผมเว้าเสมอครับ อยากให้พี่น้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องนี้มากๆ และพี่น้องจะฟังเพลงแบบมีความสุขนะครับ จะฟังผลงานแบบมีความสุข ไม่ใช่แค่เฉพาะน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนครับที่เป็นศิลปิน พ่อโจคือกันนะครับ ลายเซ็นเส้นเสียงนะครับ แต่ละบุคคลต่างกันครับ ต่างกันนะครับ พอนานๆไป เขาก็จนกลายเป็นเขาเอิ่นว่าอมตะนะครับ มันจนกลายเป็นอมตะได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเส้นเสียงจะเป็นของเจ้าของนะครับ นั่นแหละมันจะอยู่นานครับ อืมพระเอกแซม อะไรครับ นี่มารออะไรเนี่ย <laughs> มาฮอดวังสิบโมงกว่าครับ บอกแล้วนัดเที่ยงแล้วนะครับ
สิบโมงกว่าๆนะผมพอจะมาว่ารถติด
มาตั้งนี่บ่
แม่นครับ
โอ้เส้นสะพานใหม่ <coughs> นะครับ กะ <coughs> ลายเซ็นนะครับ ที่เป็นลายเซ็นเสียงของตัวเอง คือมาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่าพี่น้อง ส่วนใหญ่คนที่บ่เข้าใจ หรือว่าคนที่เขาจ้องที่แบบว่าสิติสิติง อ่า สิดราม่า เขามักจะหาข้อเปรียบเทียบหม้องนี้ล่ะครับ ว่า เอ๊ะ เสียงคนนั้นเป็นอย่างงี้ เสียงคนนี้เป็นอย่างงั้น ไม่เหมือนคนนั้น ไม่เหมือนคนนี้ คนเรามันเกิดขึ้นมานะครับ มันบ่มีอิหยังคือกันดอกครับ อ่า แม่นบ่ล่ะ คือจั่งเสียงพ่อโจ ก่อนหน้านี้ก็ไปว่าว่าบอสโจว่า ทำไมไม่ร้อง อ่า ทำไมไม่ให้พี่เพชรร้องคนเดียว เอากับเพลงบอสโจ เออ ก็ว่าเสียงพ่อโจ เสียงบอสโจบ่คือเสียงพี่เพชร เอ้า มันก็คนละคนนะครับ อันนั้นพี่ใหญ่เลาก็เป็นเสียงของพี่ใหญ่ คือกันกับพี่แมน มณีวรรณนะครับ เลาก็เป็นเสียงของเลานะครับ บอสโจเลาก็เป็นเสียงของบอสโจนะครับ มันสิมีข้อแตกต่างนะครับ ก็มี ก็สิ่งเหล่านี้ครับ มันสิเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก มันสิเป็นเกราะคุ้มกัน ให้กับศิลปิน ให้เขาสร้างสรรค์ผลงานให้เขามีกำลังใจครับก็ญ้อน เอฟ ซี ครับ เรามาเว้าจามาบอกกล่าวกัน ให้เข้าใจเป็นในแนวทิศทางเดียวกัน มันต้องเป็นทิศทางเดียวกันเดะครับ มันต้องเป็นทิศทางเดียวกัน อ่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราก็มี ถ้าสมมุติว่ามีแต่พวกเปรียบเทียบจั่งซั้นจั่งซี้ เสียงเจ้าคนนั้นคนนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ ทำไมคนนี้ไม่เหมือนคนนั้น ทำไมคนนี้เสียงสูงไม่เหมือนคนนั้นคนนี้ เอ้า บาดนี้คนที่เขาร้องศิลปินเกิดใหม่ใหญ่รุ่น เขาก็เบิดกำลังใจนะครับ แต่ที่แน่ๆครับตอนนี้ครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อย เริ่มเขาเอิ้นว่า โคฟเวอร์เวอร์ชันเริ่มระบาด เขาก็สิมองกลับมาบัดนี้ ใครเป็นต้นฉบับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อืม ศิลปินเขาบ่เคยลืมต้นฉบับครับ ศิลปินสิรุ่ง สิเด่น สิดี สิดัง สิจวด สิจ๊าด สิพุ่ง สิทะยาน อ่า สิเป็นอมตะ ศิลปินผู้นั้นต้องบ่ลืมคุณครับ อีหลีครับ เฮ็ดนำพ่อก่อนำครูนะครับ เอาเพลงผู้ใดมาร้องเห็นบ่ เขาเจ้าก็จะให้เครดิตคนนั้นคนนี้คนนี้ ศิลปินผู้นั้นน่ะมีแต่มีแต่ความรุ่งเรืองครับ อืม นั่นล่ะเขาก็สิมองมาคือกันกับเพลงยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายนะครับ ถึงแม้เจ้าสิเป็นเสียงจั่งใดก็ช่าง เจ้าสิโคเวอร์ปึ๊บ เพลงนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อย อาจจะเป็นร้อยล้านวิวภายในอีกอีกไม่นาน ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายก็จะร้อยล้านวิวนี่อีกไม่นาน เขาก็จะมองกลับไป ผู้ใดเอาไปร้องดีปานใดก็ช่างยอดวิวหลายปานใดก็ช่าง เขาก็จะมองกลับมาครับว่าต้นฉบับคือไผ เอิ้นฮักนางเอกน้อยต้นฉบับคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายต้นฉบับคือบอสโจ featuring กับเพชรสหรัฐนั่นล่ะคือครับ นั่นคือ master คือต้นฉบับนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ภูมิใจนะครับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยเรากำลังระบาด อืมระบาดแบบนี้แหละครับ โคเวอร์ทั่วบ้านทั่วเมือง ก่อนหน้านี้ก็ reaction เนาะนะครับฮอดต่างประเทศ อืมมา reaction เพลงน้องอีหล่าแล้วก็มาฮอดเพลงพ่อโจยืนหนึ่งเขายืนเมาเป็นอ้ายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากการฝากงานไว้ครับสำหรับกลุ่มปิดครับสามวันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ คุ้มครับ ตกวันละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ วันแรกก็คือวันนี้ครับวันที่สองนะครับ รับเชิญพี่เพชรสรัตน์ครับพี่ใหญ่อยู่ทางบางบอนะครับ สมุทรปราการนะครับแล้วก็วันที่สองนะครับ รับเชิญจินตลาพูนลาภครับอยู่หมอชิตสองนะครับในวันที่สามวันที่สามมาผิดนะวันที่สี่นะครับ ศิลปินอ่าผู้เขาผู้เขาผ่านเข้ารอบรายการหมอลำไอดอลนะครับ นี่นะครับก็ย้อนลงไปทางใต้ๆแน่อืมกลับลงไปทางพุ่นละพี่น้องทางใต้เฮาคือเก่านะครับสามมือคุ้มสุดครับเหมาไปเลยผมก็เหมาไปแล้วเดี๋ยวแอดมินมันสิจัดการดึงเข้ากลุ่มให้อย่าลืมครับทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เป็นกำลังใจน้องเองครับมาใส่เสียงอ่า เสียบคอไหม ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง สุดบ่สุดแน่ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปเบิ่งคอมเมนต์กระหน่ำเข้าไป อย่าลืมนะครับ โคเวอร์เวอร์ชันเอิ้นฮักนางเอกน้อยอลิสา เต้ยเสด็จครับทางช่องสาวน้อย เพชรบ้านแพง สวัสดีครับ